แลกกันคนละหมัด อัดกันไปคนละดอกนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนที่ลิเวอร์พูลของเรา บุกไปเสมออาร์เซนอลได้ สอง ประตูต่อ สอง ก็เป็นเกมที่สูสีแล้วก็เป็นเกมที่สนุกกันคนละครึ่งนะครับ จะมีประเด็นอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยที่ซัดหลังเกมนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ จบไปแล้วกับบิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์ที่ลิเวอร์พูลของเราบุกไปเสมออาร์เซนอลได้ สอง ประตูต่อ สอง เป็นเกมที่สนุกกันคนละครึ่งนะครับ โดยที่ครึ่งแรกอาร์เซนอลทำได้ดีกว่า และก็ครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีกว่านะครับ ก็ จบเกมกันไปแบ่งคนละแต้มทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราอ่ะ เอ่อ ไม่หนาวต่อไปละ จากหนาวเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้เราจะไม่หนาวละ เราเริ่มร้อนแล้ว เพราะว่าแมนซิตี้ อ่าขึ้นเป็นจ่าฝูงโดยนำลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มเนาะ ก่อนที่เราจะไปซัดประเด็นหลังเกมว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ลงสนามกันของของทั้งสองทีมก่อนเลยเมื่อคืน โดยผู้รักษาประตูของเจ้าบ้านนะครับ จะเป็นอ่ารายา เซนเตอร์แบ็กจะเป็นกาเบรียลมากันเยสยืนคู่กับเบนไวท์ด้านซ้ายวันนี้ใช้ทิมเบอร์ ด้านขวาวันนี้ถอยอัลปาเตลงมาเล่นแบ็กขวานะครับ กลาง สี่ ตัวของอาร์เซนอลวันนี้ใช้มันติเนลลี่ ดีแคนไลท์ มิเกลโมเรโน แล้วก็บุโยซาก้า ส่วนหน้าคู่เล่นเป็นระบบ double false nine นะครับ ใช้ตอซายืนคู่กับไคฮาเวตส่วนลิเวอร์พูลของเรามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกับประตูยังเป็นเควินคิเลเฮอร์ เซนเตอร์ของเรายังใช้ เวอร์กิลฟันไดยืนคู่กับโคนาเต้ ด้านขวายังเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและด้านซ้ายวันนี้ มีปัญหารั่วมาก เลี้ยงเป็นเลี้ยงเป็นหลุดนะครับอย่างกับผ้ายุ่ยเลย ก็คือแอนดรูโรเบอร์สัน ส่วนแดนกลาง สอง ตัวของเราวันนี้จะใช้ไลอันสกาเวนแบร์ยืนคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดยมีเคอร์ซิสโจนลงมาวาดลวดลายในเกมนี้แต่ก็ กลับไปร่างเดิมแล้วไม่ใช่ร่างทองแล้ว กลับไปร่างโจรธรรมดาแล้ววันนี้ แล้วก็ด้านหน้า สาม ตัวนะครับ ก็ยังเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าหน้าเป้ายังเป็นดาวิดนุนเยส และด้านซ้ายยังเป็นหลุยส์ดีอาร์ตนะครับ ก็เป็นเกมที่บอกได้เลยว่าครึ่งแรกลิเวอร์พูลดูเป็นรองอย่างมากเลย เริ่มต้นมาช่วง ห้า ทีแรกอะลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลอะยังเล่นบอลกันแบบ อย่างเชิงกันอยู่ ยังไม่มีโอกาสจบสกอร์มากมากนัก จนมานาทีที่ เก้า อ่ะ จังหวะนั้นอ่ะ จังหวะที่อาร์เซนอลออกนำลิเวอร์พูลอ่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นความผิดพลาดในการยืน shape line back four ของลิเวอร์พูลโดยโดยแอนดรูโรเบอร์สันผมเคยบอกสกู๊ปก่อนเกมไปแล้วว่าสิ่งที่เราต้องระวังอาร์เซนอลเลยก็คือการเล่นระหว่างไลน์ของกองหน้าอาร์เซนอลซึ่งเกมนี้เราโดนเล่นงานจุดนั้นจริงๆ shape back four ของลิเวอร์พูลยืนกันได้ดีนะครับ แต่สิ่งที่ เราวันนี้ผิดพลาดเหมือนเดิมคือ การเช็คล้ำหน้า จังหวะนั้นน่ะ ถ้าสมมติแอนดรูโรเบิร์ตสันน่ะยืนเช็คล้ำหน้าเหมือนเพื่อนน่ะ จังหวะนี้บุกโยซาก้าจะล้ำหน้า แต่กลับกันวันนี้แอนดรูโรเบิร์ตสันน่ะดูลกๆดูลนๆดูเหมือน ดูเหมือนช่วงเนี้ยอ่า drop drop ฟอร์มลงไปมากเลย จังหวะนั้นน่ะ แอนดรูโรเบิร์ตสันน่ะไม่เช็คล้ำหน้ายังไม่พอ จังหวะที่ตามประกบบูโยโกซาก้าเข้าไปในกรอบเขตโทษอ่ะ จังหวะนั้นน่ะ ผมว่าแอนดรูแอนดรูโรเบิร์ตสันน่ะควรทำได้ได้ดีกว่านี้นะ จังหวะนั้นน่ะเป็นจังหวะที่ไม่มีอะไรเลยก็คือเบียดแย่งบอลกันไป บูโยซาก้าล็อกหลบนิดเดียวแอนดรูโรเบิร์ตสันเราถึงกับหลังหักกันเลย แล้วก็บูโยซาก้าซัดเต็มข้อเข้าเสาแรกก็อย่างสวยงาม ซึ่งจังหวะนั้นผมมองว่ายังไงแอนดรูโรเบิร์ตสันด้วยประสบการณ์และด้วยวัยวัยวุฒิอ่ะควรทำได้ดีกว่านี้ ไม่ใช่แบบง่ายแบบนี้อะครับ จังหวะนั้นเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ ส่วนผมว่าจังหวะนี้ เต็มๆเลยคือความผิดพลาดของแอนดรูโรเบิร์ตสัน หลังจากที่ลิเวอร์พูลของเราอ่ะเสียประตูไปอ่ะลิเวอร์พูลของเราก็พยายามครองบอลขึ้นมาได้ดีขึ้นนะ โดยที่พยายามมองหาประตูตีเสมอ แล้วก็ ทำสำเร็จได้นาทีที่ สิบแปด จังหวะที่ได้ประตูตีเสมอต้องต้องชมเรื่องของการเข้าใจในระบบการเล่น set piece เลยจังหวะนั้นอ่ะเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเปิดบอลเข้ามา แล้วก็ที่เสาแรกลุยดิอาร์ต เช็ดบอลไปที่ เสาสองแล้วก็เวอร์กิลฟันไดอ่ะ หม่งจ่อๆไม่เหลือจังหวะนั้นอ่ะเป็นการ เป็นแผนการเข้าทำ set piece อ่ะที่มีระบบระเบียบแล้วก็วางวางแผนมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลจะได้ประตูอ่ะมันมีจังหวะแบบนี้คล้ายๆกันหนึ่งจังหวะแต่จังหวะนั้นอ่ะ เราทำไม่สำเร็จนะครับ แล้วหลังจากที่ลิเวอร์พูลของเราอ่ะตามตีเสมอได้หนึ่งประตูหนึ่งแล้วหลังจากนั้น ตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบเป็นต้นมาจนจบครึ่งแรกอ่ะบอลของลิเวอร์พูลพูดได้คำเดียวว่าโงหัวไม่ขึ้น ไม่ใช่พับสนามบุกโงหัวไม่ขึ้นนะโดนเขาพับสนามบุกโงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว ครึ่งแรกอ่ะบอกเลยว่ากองกลางลิเวอร์พูลอ่ะมีปัญหาในการแย่งฟุตบอลแล้วก็ในการกุมพื้นที่เป็นอย่างมาก เราจะสังเกตได้เลยว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อบอลขึ้นไป สร้างโอกาสใส่เกมรุกอาร์เซนอลได้เลยมีแต่โดนอาร์เซนอลกดอยู่ฝั่งเดียว ปัญหาเกิดจากอะไรวันนี้อาร์เนอร์ชลอตอะ วางกองกลางมาสามตัวก็คือมีเคอร์ติสโจน แม็กอลิสเตอร์และและอันสกาเวนแบกและและอันสกาเวนแบกกับแม็กอลิสเตอร์คือทำหน้าที่เหมือนเดิมของเขาแต่สิ่งที่วันนี้อาร์เนอร์ชลอตอะส่งโจนลงมาส่งโจนลงมาผมคาดว่าอาร์เนอร์ชลอตอะต้องการเล่นบอล รับและสวนกลับ ซึ่งเราจะใช้ประโยชน์จาก โจนในการเล่นบอลในการพาบอลแล้วก็ในการออกบอลน่ะในจังหวะโต้กลับแบบนี้ถึงถึงส่งโจนลงมาก่อนโซโบสไลแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลของเราทำไม่ได้เลยก็คือไม่ได้ตามแผนนั่นเอง วันนี้โจนอ่ะลงมาไม่มีประโยชน์อะไรเลยในแดนกลาง ก็คือกลับมาล่างกลับมาล่าง ธรรมดาและไม่ใช่โจรจูดโจรร่างทองแล้ว วันนี้โจรไม่สามารถครองบอลได้ โจรไม่สามารถที่จะพลิกบอลเล่นได้ หรือโจรไม่สามารถที่จะตัดเกมแดนกลางได้เลย ซึ่งวันนี้ทำให้แดนกลางเราเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่แค่โจรนะครับ วันนี้ที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน นักเตะหลายๆคนของเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานกันหลายคนไม่ว่าจะเป็น แดนกลางเราแม็กลิสเตอร์ก็แย่งบอลไม่ค่อยได้ หรือแม้แต่กาเวนแบกวันนี้ เล่นไม่ได้แย่ แต่ก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน เราพูดแบบนี้เลยดีกว่า มีหลายจังหวะที่ไลอันกาเวนแบกอะโลกนะ จ่ายบอลพลาด หรือว่า จะสังเกตอะไรมีก็มีหลายจังหวะที่ เพื่อนอะต้องคอยบอกว่ากาเวนแบกเอ้ยควรต้องอยู่ช่องเนี้ย มึงต้องมาอยู่ช่องเนี้ย แต่แต่การเวนแบกอะก็ไม่ได้อยู่ในช่องที่เพื่อนจะส่งให้ มันเลยทำให้แดนกลางวันเนี้ย สู้สู้กับอาร์เซนอลไม่ได้เลยจนทำให้อาร์เซนอลน่ะ พับสนามใส่ลิเวอร์พูลอ่ะได้ตลอดทั้งเกมเลย และ แดนกลางของเราอ่ะทำฟาวล์อยู่หลายจังหวะ จนมา จนมานำสู่ประตูที่สองที่อาร์เซนอลน่ะ นำอ่ายิงนำลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหนึ่งจังหวะลูก set piece เนี่ยเป็นจังหวะเก่งของอาร์เซนอลอยู่แล้ว ก่อนหน้าที่อาร์เซนอลจะนำลิเวอร์พูลได้สองประตูต่อหนึ่งอ่ะ มันมีจังหวะคล้ายๆกันแบบนี้อยู่ประมาณสองจังหวะที่เตือนอ่าเตือนลิเวอร์พูลแล้วว่าอาร์เซนอลจะมาเล่นลูก set piece ในลักษณะนี้ ซึ่งสองจังหวะแรกอ่ะ มิเกลเมโน่อ่ะได้ได้จ่อๆแล้วแต่ยิงไม่ดีเองอาร์เซนอลอ่ะเตือนมาแล้วสองจังหวะจนมาถึงในจังหวะที่สามที่ลูก set piece อ่ะ ทำงาน อาร์เซนอลเล่นลูกสูตรเดิมเลยคือดีเคนไลท์โยนเข้าไปที่ตรงกลาง ในกรอบของลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นมิเกลโมโนได้โหม่งแบบเต็มเต็มกระบาลเลยนะครับ ก็อาร์เซนอลนำสองประตูหนึ่งซึ่งจังหวะนี้ผม ไม่โทษว่านักเตะคนไหนผิด หรือว่าการยืนของลิเวอร์พูลผิด แต่ผมชมอาร์เซนอลมากกว่าที่เขาเป็น เจ้าของการเล่นลูก set piece ที่เก่งมากๆเลยในในพรีเมียร์ลีกนะ จังหวะนี้เขาย้ำอยู่สามดอกอะแล้วเขาสุดท้ายเขาก็ทำได้ อันนี้ผมขอชมอาร์เซนอลมากกว่า แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นครึ่งหลังกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง ลิเวอร์พูล ยังคงใช้สิบเอ็ดผู้เล่นเหมือนเดิมแต่สิ่งที่อาร์เนอร์ สล็อตแก้เกมมาในเกมเกมนี้ก็คือการเล่นบอลจังหวะให้เร็วขึ้น การเล่นเกมรุกให้มากขึ้น เพราะว่าครึ่งแรกอะเราไม่สามารถเล่นเกมรุกได้เลยเนาะ อาร์เนอร์ สล็อตเลยก็สั่งลูกทีมมาให้เล่นครองบอลได้มากขึ้นแล้วให้เล่นเกมรุกกดดันอาร์เซนอลมากขึ้นมันก็เป็นผลสำเร็จเนาะหลังจากที่ลิเวอร์พูลเริ่มมาเข้าสู่เกมของเต็มแล้วแดนกลางเราเริ่มครองบอลสู้ได้แล้วเริ่มที่จะต่อบอลเล่นกันได้แล้วลิเวอร์พูลก็มีมีโอกาสที่จะสร้างความกดดันให้อาร์เซนอลอยู่บ่อยครั้ง ผมว่าจุดเปลี่ยนนั่นคือปัญหาอาการบาดเจ็บของกาเบรียล มากัลเยส สังเกตครึ่งแรกลิเวอร์พูลของเรากลางสู้ไม่ได้บอลไม่ถึงนูนเยสแต่ครึ่งหลังลิเวอร์พูลเริ่มต่อเกมได้ แต่ช่วงแรกๆของครึ่งหลังลิเวอร์พูลเรายังทำทำได้ไม่ดีนักเพราะว่าเราเพราะว่าเรามีปัญหาคือกาเบรียล มากัลเยสแต่หลังจากที่กาเบรียล มากัลเยสมีมีอาการบาดเจ็บลิเวอร์พูลของเราอะ ทำได้ดีขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า back four ของอาร์เซนอลอ่ะมีไม่ใช่ตัวไม่ใช่เซตตัวจริงเลยก็คือเซตเนี้ยเป็นเซตที่ไม่ค่อยได้ลงสนามทำให้การจูนกันของ back four ของอาร์เซนอลอ่ะอาจจะยังทำไม่ดีนักแล้วก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้ลิเวอร์พูลของเราอ่ะ ได้เข้าทำและก็ทำได้สำเร็จในนาทีที่แปดสิบเอ็ดก็คือจังหวะที่เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โยนบอลข้ามมาให้กับดาร์วินนูนเยสอ่ะวัดความเร็วแล้วก็ได้บอลมาตบให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในกรอบเขตโทษระยะหกหลาแปแปด้วยซ้ายเข้าไปเสียบเสาสองอย่างสวยงามจังหวะนี้เป็นการเข้าทำที่ ทั้ง ทั้งเกมอ่ะนี่คือจังหวะแรกจังหวะเดียวที่ลิเวอร์พูลอ่ะมีโอกาสเด่งๆแล้วก็ทำได้ อันนี้ต้องขอชื่นชมการเข้าทำของลิเวอร์พูลนะว่าทำได้ค่อนข้างดี อันไหนดีแล้วว่าดีอันไหนที่ไม่ดีแล้วว่าไม่ดีนะ และหลังจากนั้นมาลิเวอร์พูลก็ครองเกมนะครับที่จะ ออกนำอาร์เซนอลอยู่หลายครั้งมีโอกาสอยู่หลายครั้งเหมือนกันโดยจังหวะที่ผมเสียดายที่สุดก็คือจังหวะที่วาตารุเอนโดอ่ะมีโอกาสที่จะแทงบอลให้กับดาร์วินนูนเยสจังหวะนั้นนะถ้าเพื่อนๆได้ดูอยู่จะเห็นเลยว่าจังหวะนั้นนะ ถ้าเอนโดมีแทงบอลให้อ่ะลิเวอร์พูล เรามีโอกาสได้วัด speed ระหว่างดาร์วินนูนเยสกับอ่า กิมินอ่ากิมินออนะครับของอาร์เซนอลซึ่งจังหวะนั้นน่ะอาจจะทำได้ก็ได้หรือทำไม่ได้ก็ได้แต่จังหวะนั้นน่ะเสียดายที่ว่าเอนโดไม่ยอมแทงให้นูนเยสนะครับเราก็เลยหมดโอกาสในการลุ้นทำประตูจบเกมลิเวอร์พูลก็บุกไปเสมออาร์เซนอลได้หนึ่งประตูต่อเอ้ยสองประตูต่อสอง เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีของทั้งทั้งสองทีมแล้วก็ผมว่าแฟร์กับทั้งสองทีมกันหนึ่งแต้ม ลิเวอร์พูลเราก็ไม่เสียหายในการบุกไปเสมออาร์เซนอลได้ถึงถิ่นเอมิเรตส์นะครับเพราะว่าเราไปเยือนเนาะ ก็จบเกมไปที่ที่สกอร์สองประตูต่อสอง แล้วก็หลังจากจบเกมอ่ะผมก็จะมาแตกประเด็นให้นะครับว่า วันนี้ลิเวอร์พูลของเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆในเกมครึ่งแรกนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะพูดถึงเลยคือ นักเตะลิเวอร์พูลของเราวันนี้ค่อนข้างเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานกันหลายคนในช่วงครึ่งแรกไม่ว่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ และอันสการ์เบนแบกเอยหรือว่าแม้แต่เคอร์ติสโจน อ่าเทนอเล็กซานโนเราจะเห็นจังหวะที่เขาออกบอลเสียอยู่หลายจังหวะเลยนะครับวันนี้คือผมมองว่าวันนี้ เราเล่นด้วยความเก่งมากกว่า ไม่เป็นตัวเองอ่ะ การที่นักเตะของลิเวอร์พูลของเราอะครับ ไม่สามารถเล่นได้ตามระบบที่อาร์เน สล็อตวางไว้ มันทำให้เกมของลิเวอร์พูลดูเป็นรองเป็นอย่างมากเลย แดนกลางวันนี้ อย่างที่ผมบอกเลยว่าแย่มาก แย่แบบแย่เลยในครึ่งแรก ส่วนในครึ่งหลังก็ก็ตามที่เห็นก็คือลิเวอร์พูลของเราแก้เกมด้วยการเล่นเร่งจังหวะการโจมตีให้เร็วขึ้น แล้วก็ครองบอลให้มากขึ้นตามปรัชญาของอาร์เน สล็อตก็คือเราจะชนะคู่ต่อสู้ด้วยการครองบอลน่ะ ซึ่งครึ่งแรกอ่ะเราไม่เห็นในจังหวะแบบนั้น แต่ครึ่งหลังอ่ะอาร์เน สล็อตถือว่าสอบผ่านในเรื่องของการแก้เกม วันนี้สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือเซนเตอร์แบ็กเหมือนเดิมเลย วันนี้เซนเตอร์แบ็กของเราไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์หรือโคนาเต้ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะโคนาเต้วันนี้ทำได้ดีมากในการ tackle ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าหม่งหม่งชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเป็นสถิติที่บ่งบอกเลยว่าโคนาเต้แข็งแกร่งมาก แม้ว่าในจังหวะที่วันนี้เทนต์อ่ะโดนโดนตอสซาหรือโดนมาเตเนลลี่อ่ะหลุดทางด้านซ้ายบ่อยมาก เราก็ยังมีโคนาเต้ในการซ้อนพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็ช่วยสกัดลูกอันตรายอันตรายได้หลายครั้ง ผมวันนี้ผมให้ เอ็ม วี พี กับโคนาเต้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ไม่มีค้านเลย ส่วนคนอื่นที่เล่นได้ดีวันนี้ก็จะมีดาวิน นุนเยส ครึ่งแรกดาวิน นุนเยสอาจจะไม่มีบทบาทเลยมาก เพราะว่าบอลไม่ถึงหน้าเนาะ แต่ครึ่งหลังเมื่อเขามีโอกาสได้เล่นกับบอลมากขึ้นอ่ะ ผมมองว่าเขาไม่สามเขาอาจจะไม่สามารถทำประตูได้ก็จริง แต่สิ่งที่เขามีประโยชน์ก็คือการเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลของเขา ดาวิน นุนเยสเป็นนักเตะที่เคลื่อนที่ได้ดีหาช่องว่างได้ดีในการเล่น อยู่ที่จังหวะว่าเพื่อนอ่ะ จะเข้าแก๊ปจังหวะในการส่งบอลเข้าพื้นที่อันตรายได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าร่วมทีมอ่ะสามารถ killer pass ให้ดาวิน นุนเยสอ่ะในพื้นที่ อ่าโซนสามของคู่ต่อสู้ได้ ผมมองว่าจะได้ประโยชน์จากดาวิน นุนเยสได้มากกว่านี้ ซึ่งวันนี้ คุณจะเห็นได้เลยจังหวะที่เราตีเสมอได้ เอ่อเทนเทนอาโนโยนบอลเข้าโยนบอลข้ามไปที่ดาวิน นุนเยสดาวิน นุนเยสอ่ะใช้ความสามารถเฉพาะตัวคือ speed ในการวิ่ง sprint ไปเอาบอลแล้วก็ตบบอลมาให้โมโมฮัมเหม็ดโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่วิ่งสลับฟันปลาในกรอบเขตโทษหกหลาจังหวะนั้นอ่ะ แล้วซาลาห์แปด้วยซ้ายเข้าไปอ่ะเป็นจังหวะที่ทำได้ดีมากนะครับ สิ่งที่เราจะต้อง เราจะต้องแก้ไขด่วนๆเลยอย่างผมเคยพูดมาเสมอเลยครับ ก็คือการเช็ค ลายล้ำหน้า ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นจุดอ่อนเดียวที่ลิเวอร์พูลเป็นตอนนี้ สองสาม เกมมา ถ้าเพื่อนๆสังเกตจริงๆเราจะเห็นเลยว่าจุดอ่อนเลยก็คือการยืน shape line back four มันมีมันมีช่องว่างในการเล่นงานอยู่ ซึ่งปัญหาจุดนี้ผมว่าอาร์เน สล็อตรู้อยู่แล้ว และปัญหาต่อมาที่เราต้องมานั่งคิดวิเคราะห์กันเลยก็คือในเรื่องของ แบ็กซ้าย ถึงเวลาหรือยังที่แบ็กซ้ายของเราจะต้องมีการเปลี่ยนตัวจริง แอนดรูว์ โรเบร์ตสันอ่ะเป็นนักเตะที่ดีมาโดยตลอดของลิเวอร์พูลและเป็นนักเตะที่เก่งมาก แต่ด้วยถึงวัยวัยหนึ่งที่ร่างกายของเขา speed ของเขาเริ่มโรยลาแล้วอ่ะ การมาเจอกับนักเตะ speed ดีๆ แล้วก็ทักษะดีๆ อย่างบูโยซาก้าหรือว่าแม้แต่คนอื่นอ่ะ สังเกตมาหลังอ่ะเขารับมือไม่ค่อยได้ แล้วก็มีแล้วก็แล้วก็แพ้ในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งบ่อยครั้งมาก ซึ่งผมผมมองว่า ถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะลองเอาคอสตัส ซามิกาสอะลงมาเล่นแทน เพราะว่าช่วงหลังๆอะคอสตัส ซามิกาสกีดสเกลเซอร์ของเราอะทำได้ดีมากขึ้น ดูสังเกตได้เลยจากจังหวะที่เขาลงมาในในครึ่งหลังอะเขามีการ tackle ที่ค่อนข้างแม่นยำ มีการเข้าปะทะที่แข็งแรง แล้วก็อ่านอ่านจังหวะบอลได้ดีที่สำคัญเลยอะเกมรุกของคอสตัส ซามิกาสอะเมื่อขึ้นไปมีโอกาสที่จะเปิดบอลหรือทำเกมร่วมกับเพื่อนอะได้ได้บ่อยครั้ง ซึ่งผมมองว่าจุดเนี้ย เราควรที่จะลองใช้คอสตัส ซามิกาสลงเล่นบ้างไหม แล้วก็ลอง drop แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันก่อนบ้างไหมนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สำคัญที่ผมรู้สึกว่าประเด็นเนี้ยไม่จบไม่สิ้นก็คือในเรื่องของกองกลาง หากเราต้องการกองกลางที่ทำเกมได้มากกว่านี้ผมมองว่า เราเราอาจจะต้องรอไปถึงเฮฟวี่เอเลียตที่จะหายเจ็บกลับมาเลย เพราะว่าวันนี้เราเราได้ลองเล่นแล้ว ได้ลองเจอของจริงแล้วว่าโจนไม่สามารถเล่นเล่นในตรงตรงตำแหน่งเบอร์สิบได้หากเจอคู่แข่งที่ มีกองกลางที่ดีอย่างอาร์เซนอล โจนไม่สามารถต่อกรกับกองกลางอาร์เซนอลได้เลย ซึ่งผมมองว่า โจนจะยังเป็น backup ที่ดีแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นตัวจริงนะครับ อันนี้ผมต้องขอโทษแฟนคลับเคอร์ติสโจนด้วยนะ ผมมองมองแบบตรงไปตรงมาเลยว่าโจนยังไม่ใช่เบอร์สิบที่เราตามหา เราอาจจะต้องรอฮาวิเอเลียตหรือ อาจจะต้องมองดูในในช่วงอ่า อ่าช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้เลยช่วงมกรานี้ตลาดมกรานี้เลยว่ามีกองกลางเบอร์สิบใครบ้างไหมที่สามารถ มีการซื้อขายในช่วงนั้นได้ เพราะว่าลิเวอร์พูลของเราอ่ะตอนนี้ ทุกอย่างดีละ สิ่งที่ลิเวอร์พูลของเราต้องการ จากกองหน้าไอจากกองกลางเบอร์สิบมากกว่ามากกว่าการการครองบอลแล้วการ การตัดเกมกองกลางเบอร์สิบของที่ลิเวอร์พูลต้องการจริงๆ คือกองกลางที่สามารถเอาบอลขึ้นหน้าไป สามารถทำ killer pass ได้หรือว่าแม้แต่อ่า transition บอล สวยๆได้ อันนี้เราต้องการกองกลางแบบนี้ ซึ่งลิเวอร์พูลอาจจะต้องทำการบ้านในจุดนี้ ผมว่าถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องมอง มองหากองกลางที่ดีในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ ก็จบไปแล้วกับเกมที่ลิเวอร์พูลของเรา บุกไปเสมออาร์เซนอลสองประตูต่อสอง ซึ่งผมก็ยังมองว่าเป็นเป็นผลการแข่งขันที่ที่ดีที่เราสามารถควักหนึ่งแต้มออกมาจากรังของอาร์เซนอลได้ไม่ง่ายนะครับที่ ทีมไหนสักทีมที่จะไปเอาแต้มออกจากรังอาร์เซนอลได้ ซึ่งลิเวอร์พูลทำได้ผมว่าไม่เสียหายหนึ่งแต้มกับวันนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับนะมีความคิดเห็นเป็นประการใดหรือว่ามีข้อติชมยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ช่องได้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จบไปแล้วกับซัดหลังเกมมาพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ